ขออนุโมทนากับคุณพ่อเกิด แม่นกเพชร วงศ์ชะอุ่ม พร้อมด้วยครอบครัว นางเกสร วงศ์ชะอุ่ม นางทองแพง อาบุญ นางวันนี พงษา นายสวัสดิ์ คงยืน นายสราวุธ สุธิกร ร้อยโทเรียน แม่บัวลี มุทรภา นางปังกมล หมู่ศิลป์ พระเคน แม่ตวน ทองประกา แม่สิน บุญเย็น แม่บัวลา บุญเย็น แม่จิรนันท์ ทองมาลัย แม่ประพิน บัวงาม แม่ลำไย ชาวนา ทองเวิ้ง วงศ์ชะอุ่ม ตลอดจนผู้ที่จะถวายผ้าไหม ผ้าห่อคัมภีร์ แม่ประคอง บุญเรือง แม่ปราศัย วรพิมพ์รัตน์ นางศรี หวังเจริญ แม่สมปอง คำเติม ได้เข้าร่วมเป็นเจ้าภาพหนังสือผูกร่วมเป็นเจ้าภาพผ้าห่อคัมภีร์ในงาน 100 ปีชาตกาล หลวงพ่อเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ ซึ่งจะเกิดขึ้นในวันที่ 5 เมษายน 2569 ที่จะมาถึง พวกเขาก็ได้เตรียมงานในการที่จะจัดงาน เพื่อระลึกนึกถึง เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดีของครูบาอาจารย์ ที่เพิ่นได้มีคุณูปการแก่ลูกแก่หลาน มีคุณูปการแก่วัดแก่บ้าน ได้สร้างประโยชน์ไว้ให้พวกเฮาอนุชนรุ่นหลังได้คิดฮอดคิดถึง เมื่อเฮาเป็นอนุชนรุ่นหลัง ได้ลองระลึกนึกถึงว่าเพิ่นได้เฮ็ด ได้ทำ ได้ให้สิ่งนั้นสิ่งนี้ไว้ เฮาก็ได้มาระลึกนึกถึง เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญู นิมิตตัง สาธุรูปานัง กตัญญูกตเวทิตา ความผู้รู้อุปการะคุณแล้วตอบแทน เป็นนิมิตหมาย เป็นเครื่องหมายของความดีของคนดี คนดี หลวงพ่อพระเทพกิตติมุนี อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าใหญ่ เพิ่นได้ กล่าวยามเพิ่นมาแสดงธรรม ยามเพิ่นมากล่าวสัมโมทิวัตรอยู่เป็นประจำว่าคนดีก็คือคนมียี่ห้อ ของที่มียี่ห้อก็คือของดี แต่ว่าคันของบ่มียี่ห้อ ของโนเนม ของบ่ดี เพราะฉะนั้นเฮาก็ถือว่าเป็นลูกหลานลูกศิษย์ลูกหาที่มียี่ห้อ โดยได้หลวงพ่อเป็นทิฏฐานุคติ ของสินค้าที่มันมีราคาแพงๆ นั่นก็บ่งบอกถึงคุณภาพ คุณภาพของสินค้า บ่งบอกถึงโรงงาน บ่งบอกถึงวัตถุดิบที่เข้ามาสู่โรงงาน จั่งผลิตเป็นสินค้าที่ราคาดีได้ จั่งเฮ็ดให้สินค้ามีราคาได้ คนก็คือกัน ที่บอกว่ามียี่ห้อ ก็เนื่องจากว่าเฮามีแหล่งทรัพยากร มีแหล่งผลิต มีโรงงานที่ดี นั่นก็คือมีหลวงพ่อเป็นต้นแบบ มีหลวงพ่อเป็นแบบเป็นอย่าง ให้พวกเฮาได้ยึดเป็นแบบเป็นอย่าง เป็นทิฏฐานุคติ แล้วพวกเฮาก็ได้เจริญรอยตาม เมื่อถึงวาระ เมื่อถึงคราวที่เพิ่นเจริญ ที่เพิ่นมีชาตกาลครบ 100 ปี ก็เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งความดี เพื่อเฮ็ดให้อนุชนรุ่นหลังจากพวกเฮาได้น้อมระลึกนึกถึงว่า ถ้าครั้งหนึ่งเคยมีครูบาอาจารย์มาอยู่ตรงนี้ อยู่สถานที่แห่งตรงนี้ ได้เป็นผู้ริเริ่มในการนำพาลูกบ้านหลานเมือง นำพาชาวบ้าน นำพาพระเณร ได้ประพฤติปฏิบัติทางธรรม ประพฤติปฏิบัติทางโลก นั่นก็หมายความว่าธรรมะก็เอา โลกก็เอา ธรรมะก็เอา เพิ่นก็พาเทิงพระเทิงเณร เทิงญาติเทิงโยม ในการไหว้พระสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ตามสมควร ตามสติ ตามกำลังของแต่ละบุคคล ในทางโลก เพิ่นก็บ่ได้ละทิ้ง พาเฮานำพาตัดถนนหนทาง ขุดน้ำบ่อ ก่อศาลา เฮ็ดสิ่งนี้ เฮ็ดสิ่งนั้น ไว้เป็นอนุสรณ์ ถึงแม้ว่า ณ ปัจจุบันนี้ หลายหม่องหลายบ่อน มันก็เสื่อมสภาพไปตามโอกาสตามเวลา มันก็เบิดไปตามยุคตามสมัยของบ้านเมืองมันเปลี่ยน แต่ว่าเฮาก็ยังระลึกนึกได้ว่า หลวงพ่อเพิ่นเคยพาเฮาเฮ็ดเฮาทำ สร้างบ้านแปลงเมือง ตัดถนน แต่ละเส้น โดยเฉพาะถนนเส้นกลางหมู่บ้าน ก็ลำบาก ลำบากย้อนหยัง ย้อนเจ้าของที่ ย้อนเจ้าของที่ ในยุคสมัยหลวงพ่อเพิ่นนั่น ขนาดคนที่ตั้งอยู่ในศีลกินอยู่ในธรรม คนยังคนค่อยว่ากันได้ คุยกันได้ ก็ยังยาก ยังยาก แต่ว่าในปัจจุบันนี้ ไปถอยไปต้องของแต่ละบุคคลก็ยาก เพราะว่าต่างคนก็ต่างเสีย ย้านเสียพื้นที่ ย้าน แต่ว่าเพิ่นก็ใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน ในการทำความเข้าใจ ในการเว้า ในการจา ในการพูดคุย เฮาจึงได้เห็นว่าบ้านของเฮานี่มีแบบมีแปลน มีอันนั้นที่สมบูรณ์กว่าที่อื่นในเขตบริเวณใกล้เคียงนี่ ในบริเวณใกล้เคียง หมู่บ้านใกล้เคียง ในตำบลเดียว ในตำบลใกล้เคียง บ้านก็เป็นระเบียบ เป็นแบบเป็นแผน คันแม่นเฮาอยู่เป็นอื่นเนี่ย ซื้อรถก็บ่ได้ไปจอดอยู่เฮือน จอดอยู่จักอยู่หม่องใดแหละ มีรถก็บ่สามารถที่ไปไว้หน้าเฮือนได้ หรือว่าเข้าเฮือนเจ้าของได้ แต่ขนาดปานนี้ก็ยังยากกันอยู่ คันแม่นคืออย่างบ้านอื่นเมืองอื่น ก็คงจะทะเลาะกันตายอยู่แหละ แต่ว่าเฮาก็ถือว่ามีครูบาอาจารย์ที่เพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาทำ เฮาสร้างไว้ อันนี้ถือว่าเป็นตัวอย่างดี ที่เฮ็ดให้เฮาเห็นได้ว่านั่นเพิ่นได้เฮ็ด เพิ่นได้เฮ็ดได้ทำ ได้ให้ ได้สร้างประโยชน์ ได้ให้ประโยชน์ไว้กับพวกเฮาได้อย่างหลาย เมื่อถึงคราววาระโอกาส 100 ปีชาตกาล เพื่อให้เพิ่นยังอยู่ ตายแล้วยังอยู่ คำว่าตายแล้วยังอยู่นั่นก็หมายความว่าเกียรติคุณ เกียรติศัพท์ของเพิ่นยังสถิตอยู่ในดวงจิตดวงใจในของคนรุ่นต่อๆ ไป ตราบนานเท่านานนี่ เฮาก็สร้างอนุสรณ์สถานอนุสาวรีย์ให้เพิ่น อนุสาวรีย์บ่แม่นว่าแต่สิสร้างเป็นสิ่งต่างๆ คือเฮาเคยไปเห็นหม่องหั้นหม่องนี้ แต่ว่าอนุสาวรีย์แห่งความดีที่สำคัญก็คือสร้างอักษร สร้างหนังสือ สร้างปัญญา การสร้างปัญญา การสร้างหนังสือได้อยู่ได้ตราบนานเท่านาน อาตมาได้กล่าวในมื้อก่อนนั้นว่า การเอาใบลานมาจารอักษรมาจารหนังสือนี่ เป็นการเก็บรักษาหนังสือได้ดีที่สุด ได้ดีกว่าหนังสือสมัยใหม่ หนังสือสมัยใหม่ที่เฮาไปจ้างโรงพิมพ์ พิมพ์ออกมาเป็นหนังสือเป็นเล่ม นะ เป็นเล่ม ถืกน้ำก็เสียหาย ถืกไฟก็เสียหาย อยู่ในที่ชื้นก็เสียหาย อยู่ในที่แห้งก็เสียหาย อยู่ในที่แห้ง เดี๋ยวก็มีมอดมีหยังมากิน มีโตอิหยังที่มันกินหนังสือน่ะ เอาวางไว้ในตู้อย่างดี ปกนี่ดี แต่ว่าข้างในกลวง อันนั้นคือมันก็มีตัวมอดตัวแมงที่มันมากินหนังสือ แต่ว่าใบลานสิเก็บไว้ 100 ปี เก็บไว้ 100 ปี สภาพก็ยังคงเก่า อยู่คือเก่า บ่ได้ผุได้กร่อน อันนี้คือความยั่งยืน ความมั่นยืน มั่นยืน หนังสืออย่างอื่นอาจจะถึง 50 ปีนี่ก็ หรือว่าคันรักษาบ่ดีก็ 10 ปีก็หายไปแล้ว แต่ว่าใบลานนี่ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในสภาพอากาศดี เปลี่ยนแปลง ถ้าบ่ถืกไฟ บ่แช่น้ำ บ่ตากแดดตากฝนอยู่เป็นปีนี่ก็บ่มีโอกาสที่จะผุจะพัง แต่อยู่ในฮ่ม อยู่ในสถานที่ที่มันมั่นคง ที่มันบ่ถืกแดด บ่ถืกฝน มันก็จะรักษา เก็บรักษาคัมภีร์ เก็บรักษาหนังสือหรือว่าโตอักษรนั้นๆ ไว้ได้เป็นอีกเป็นร้อยปี เพราะฉะนั้นการที่ได้ใช้ใบลานในการจารึก ก็เพื่อรักษา เพื่อรักษาสำนวนหนังสือเทศน์ สำนวนหนังสือเทศน์ สำนวนของลำพระเวส ซึ่งเป็นสำนวนของเมืองอุบล ไปแต่ละหม่องแต่ละบ่อนก็มีสำนวนที่แตกต่างกันไป แล้วแต่คนแปล แล้วแต่คนแปล แล้วแต่คนที่ปริวรรตออกมาเป็นตามสำนวนท้องถิ่นของนั้นๆ แต่ว่าสิ่งที่มันสำคัญก็คือเมืองอุบลเฮานี่เป็นศูนย์รวม ศูนย์รวมของความรู้ วิชาความรู้ ก็ได้เอิ้นว่าชื่อว่าเมืองอุบลเมืองนักปราชญ์ เพราะฉะนั้นเฮาได้มาสร้าง อนุสรณ์แห่งความดีคือสร้างคัมภีร์ สร้างปัญญาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังเขาได้ศึกษา จะผ่านไปจัก 100 ปีละ เฮาก็บ่ฮู้ จักมันสิอยู่ได้ส่ำใดก็บ่ฮู้ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือมันอยู่ได้โดน เนี่ย สิ่งสำคัญคือมันอยู่ได้โดน แล้วก็มันอยู่ได้เป็น 100 ปี 500 ปี หรือว่าเป็น 1,000 ปี ก็ยิ่งจะเพิ่ม เฮ็ดให้หนังสือ เฮ็ดให้ตัวอักษรนั้นมีคุณค่าขึ้น ยิ่งโดนยิ่งมีคุณค่า ถึงแม้ว่าโลกปัจจุบันนี้สิเทคโนโลยีหยังจะเจริญหยังก็แล้วแต่ AI สิเจริญหยังก็แล้วแต่ ความมีคุณค่ามันก็ยังมี มีคุณค่าของหนังสือ มีคุณค่าของคัมภีร์ มีคุณค่าของสำนวน สำนวน ซึ่งเฮาก็ได้บอกแล้วว่าหนังสือผูกนี้เป็นสำนวน 100 ปี ชาตกาลของมงคลธรรมวัฒน์ เพราะฉะนั้นถ้าหากผู้อื่น หรือแม้กระทั่งอิหยังเทคโนโลยีที่เขาจะนำไปอ้างอิง เขาก็จะอ้างอิงว่า เออ เนี่ย อ้างอิงมาจากหนังสือผูกนี้ ใน 100 ปีชาตกาล เพราะฉะนั้นเฮาก็ได้มาเฮ็ดอนุสรณ์สถาน บ่แม่นว่าสร้างแต่เป็นอนุสรณ์สถานแห่งความดีให้หลวงพ่อนี่ สร้างให้ฮอดเฮานี่แหละ สร้างให้เจ้าของนี่แหละ เพราะว่าในท้ายหนังสือ ในปกหนังสือ หรือว่าในข้างๆ เพิ่นก็จะบอกว่าผู้ใดเป็นเจ้าภาพ เพิ่นก็จะจารึกไว้ในโตหนังสือนั่นแหละ ในใบลานนั่นแหละ ผูกนี้มีผู้ใดเป็นเจ้าภาพ ผู้ใดเป็นคนจาร ผู้ใดเป็นคนจาร ผู้ใดเป็นเจ้าภาพ เพิ่นก็จารไว้ในหั้นแหละ อันนี้ก็เป็นการประกาศชื่อเขาไว้ในหั้น ในหนังสือนั่นแหละ เป็นการสร้างอนุสรณ์สถานความดีของเขาไว้ในหนังสือผูก ไว้ในหนังสือผูก เพราะฉะนั้นเฮาก็ซอยกัน ซอยกันในการรักษามรดก มรดกทางวัฒนธรรม มรดกทางภาษา มรดกต่างๆ ที่หลวงพ่อเพิ่นพาเฮาเฮ็ดเฮาทำ หลวงพ่อเพิ่นพาเฮาสร้างไว้ เฮารักษาสืบต่อไป จะรักษาได้โดนได้ช้านานก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าสิ่งสำคัญคือบ่ให้มันเบิดในยุคเฮา เฮาจะเบิดไปแล้ว มัน เพิ่นตามหลังเฮาก็เรื่องของมัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันมีความเปลี่ยนแปลง ตามที่เฮาเชื่อในพระพุทธเจ้า เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือการสืบการรักษาไว้ ให้มันอยู่มันดน มันสืบนาน ต่ออนุชนรุ่นหลัง เขาจะบ่ซาบ่สนใจก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าในยุคเฮา เฮาได้สืบได้ต่อ อันนี้แหละที่เป็นการแสดงออกถึงว่าเฮาเป็นคนมียี่ห้อ คือเฮาได้แสดงออกถึงความกตัญญูต่อครูบาอาจารย์ กตัญญูต่อบรรพบุรุษ คือหลวงพ่อเฮาเนี่ย เพิ่นพาเฮาเฮ็ด เฮาสร้าง เฮาทำ พาเฮาพัฒนา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ เฮาก็สืบต่อไป เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ที่เฮาพวกเฮาได้ร่วมกันเฮ็ดกิจกรรมแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อนุสรณ์สถานที่เฮ็ดแต่ละหม่องแต่ละบ่อน เฮาก็เฮ็ด เฮาก็สร้าง มีส่วนร่วมนำกัน อันนี้คือเป็นการสร้างกุศลให้เกิดขึ้นกับเจ้าของนั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ขออนุโมทนากับเจ้าภาพทุกๆ เจ้าภาพ ที่เป็นเจ้าภาพหนังสือผูกเป็นชุดก็ตาม หรือเป็นผูกแต่ละผูกก็ตาม ก็ขออนุโมทนา ก็ขออ้างอิงเอาคุณพระรัตนตรัย คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดชบารมีหลวงพ่อเงินกิโลหนึ่ง หรือว่าเป็นผู้ทำการศักดิ์สิทธิ์ประดิษฐานที่วัดปากน้ำ พระบรมสารีริกธาตุพระอรหันตธาตุ เดชบารมีหลวงพ่อท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ ได้ดลบันดาลประทานพรให้ญาติโยมสาธุชนทุกคน มีพ่อใหญ่เกิน แม่ใหญ่หนูเพชร วงศ์ชาวบุญ เป็นต้นเป็นประธาน มีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากทุกข์โศกโรคภัย ห่างไกลจากภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง คิดสิ่งหนึ่งประการใดทั้งเป็นชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ